Good morning Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da ค่ะ สำหรับบรรยากาศเช้าๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปทานอาหารเช้ากันดีกว่านะคะ เช้าๆแบบนี้เดี๋ยวไปเติมกาแฟนะคะ ชื่นใจแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะลายอาหารเช้าของ โนโวเทลภูเก็ตรีสอร์ทกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงรับชมกันเลยค่ะ สำหรับ โนโวเทลภูเก็ตรีสอร์ทที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาหลากหลายนะคะ ทั่วมุมของโลกนะคะ ก็จะมีอาหารเช้าหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เอเชียนะคะ อาหารไทยนะคะ หรือว่าจะเป็นอาหาร อ่า ยุโรปนะคะ ชีสนะคะ ก็มีด้วยนะคะ
Papaya, mango,
Where, where the table you gonna sit?
kiwi fruit. Okay, so we're gonna have to have a look. Um,
You have a look outside นะ
over here.
Outside free or not?
ค่ะ ตอนนี้คุณพีคก็กำลังเดินดูนะ คะว่ามีที่นั่งตรงไหนว่างบ้างนะคะ
Outside free. Outside.
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Quite a few outside. There's one there. Let's go out. It's beautiful.
ดูดิ
These are two. These are three here. You want a cup?
อืม
Here? See the tree sit?
เออ ตรงนู้นน่ะนะนี่ But you can't walk. You have to walk ตรงนี้
Yeah, walk around here.
ค่ะ นี่นั่งได้หมดเลยใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นรีสอร์ทนะคะ นั่งทานอาหารเช้า พร้อมกับชมวิวสวยๆอย่างนี้ ชิลๆเลยค่ะ
They've got, they've got the crispy bacon.
I have อะไรอ่ะ
It's like,
อ่า
yeah.
แพนเค้กเหรอ อ๋อ แพนเค้ก
Hmm?
They cook pancake.
Oh, they cook pancake.
Pancake.
Oh, wow. You see the
ค่ะสำหรับที่นี่นะคะนอกจากว่ามีเบคอนนะคะมีไส้กรอกแล้วนะคะ ที่เห็นหลักๆเลยนะคะเขาก็จะมีทำแพนเค้กสดๆนี่เลยนะคะแล้วก็มี French toast นะคะตรงนี้ค่ะ นี่นะคะทำสดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นจุดเด่นของที่นี่ค่ะ
Three. Here.
ค่ะและชีสเขาก็จะวางเป็นชิ้นโตๆไว้แบบนี้เลยค่ะ
Got a brie on it. Do a minute.
Fried fish maybe. Fish. Okay. Okay.
ค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะที่สังเกตเห็นนะคะที่ใส่นะคะตรงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นหม้อนะคะอุ่นอาหารร้อนตรงนี้ค่ะอุณหภูมินะคะจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเลยนะคะอยู่ที่หกสิบองศานะคะจากที่ดาวสังเกตก็คือได้มาตรฐานอาหารความปลอดภัยของอาหารเลยค่ะ
มัสมั่นเคอรี่
You got a croissant.
I think I just have latte the same. Cafe latte.
Yeah, that's it. Oh, I see. It's in the cafe latte. It's pretty easy, isn't it? thirteen percent. It tells you when it's finished anyway.
ค่ะแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะคะก็คือเขามีช็อกโกแลตฟอนดูนี่นะคะ ออกเสียงผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ดาก็เพิ่งเคยทานนะคะที่โรงแรมที่แรกที่นี่เลยนะคะ ที่จะมีช็อกโกแลตฟอนดูแบบนี้เลยค่ะ
Wow, look look lovely.
Yeah, so you're gonna run down the ice cream?
Wow.
What about that?
Oh, maybe they do like that because they have ice cream.
Yeah, see, the ice, the ice cream will make it go hard.
Ah.
The chocolate will go hard on the ice cream. It'll go crunchy,
Oh, wow.
won't it? Because it's fondue.
Okay.
There you go.
นี่
Ooh, it's pure chocolate, and it's lovely. It'll go crunchy. See how, see how, see how it's dried?
โอ้ โหตก อืม
See how it's dried on here, look.
Yeah. Ah, they go with the ice cream.
Mm. It's mainly for ice cream, yeah.
อืม โอเค
You try that.
กินเลย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะรายอาหารเช้าที่ โนโวเทลภูเก็ตรีสอร์ทนะคะ อาหารอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็นั่งชมวิวแบบนี้นะคะ ชิลๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thanks everyone for watching. Bye bye ทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินชมทะเลกันนิดนึงค่ะ
Over there.
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
You're going to pop truck on. No, it's perfect.
Wow.
Oh, man.